อุ้ยสวัสดีค่ะมื้อนี้มื้อเที่ยงเนาะค่ะเนาะมาเจอกันนะคะ วันนี้คลิปกินตำปูม้าเนาะค่ะเนาะตำแล้วแล้วมาเทออกจากโคกนี่ล่ะค่ะอุ้ยมื้อนี้โทษเด้อค่ะเด้ออุ้ยจะเฮียเด้อค่ะเด้อ ตำปูม้า อุ้ย น้ำลายไหลค่ะน้ำลายแตก เสียงขวดโคกขวดดูหู มื้อเที่ยงเนาะค่ะเนาะมื้อนี้วันเสาร์เจอกัน โอ้ย ย่อยๆเด้อค่ะ ว้ายเป็นแต่แสบแต่ค่ะมื้อนี้มาเบิงมาเบิงมาเบิงตำปูม้านะคะ ใส่นมนมจีน นมจีนนมจีนนมเส้นนี่นมเส้นอืม เบิ่งปูม้าเนี่ยค่ะพ่อแม่พี่น้อง ปูม้านะคะมีแต่ตัวใหญ่ๆนี่ตำปูม้าตำปูม้า ตำปูม้า แล้วก็สตอนะคะนี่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 สตอสามลูกค่ะนี่สตอ ขนมเส้นค่ะ ขนมเส้น ผักหอม ถั่วพูผักกาดขาวนะคะ อันนี้จะเป็นหัว โบเคอรี่ เอ้ยไม่ใช่นี้นะคะ คือกะหล่ำบ้านเฮานี่เนาะค่ะเนาะอันภาษาต่างประเทศข่อยลืมซื้อมันละบ่เป็นหยังดอกมันสิคือดอกกะหล่ำนี่เนาะค่ะเนาะ อะไรสักอย่างนี่แหละจำชื่อแล้วก็ลืมโอ้ยมามามามื้อเที่ยงข้าวเหนียวเนาะค่ะเนาะข้าวเหนียวอีแม่ให้นี่ กินก่อนนะคะ สถานที่แคบขอกิน ตำปูม้านะคะ ขนมเส้นมื้อนี้โอ้ยยั่วๆน้ำลายไหลน้ำลายไหล ขนมจีน อืม อืมอืม ปูม้าเจ้าค่ะนี่ ข่อยบ่อยากยกไปพุ่นย่านมันย่อยใส่พื้นเนาะค่ะเนาะปูม้าอือหือ อืม ขนมเส้นเนาะค่ะตำปูม้าขนมเส้นนะคะ ว่าแล้วค่ะสิได้มีโอกาสกินตำบักหุ่งแม่นอีหลีข่อยอยากไปซื้อปูม้ามาโลนึง อืม เอามาพี่น้อง สตอ ถั่วพูอืมขอข้าวเหนียวจิ้มก่อนนะค่ะเด้อ เอ้ยอีพ่ออีแม่ น้ำลายแตกค่ะน้ำลายแตก ตำปูม้าปกติก็กินเล่นเนาะค่ะแต่ว่าหิวข้าวก็กินกับข้าวเหนียวนี่ล่ะ อืม อืม ตำปูม้าเดี๋ยวกุ้งโรยสตอ เลิศ อืมคุณแม่พี่น้อง บักสตอบักสตอ ขอยปอกไปแล้วข่อยลืมออกมาข่อยขี้คร้านลูก สตอ มาค่ะมามา อืม คือพี่ปอบเนาะบัดนี้หิวคือพี่ปอบเนาะค่ะเนาะลง อุ้ยสตอเม็ดใหญ่มากค่ะสตอเม็ดใหญ่มาก เว้ย ปูม้ามันกินยากเด้อค่ะเพราะว่ามันต้องแคะเนาะ เส้นมันนิดเดียวแต่ว่าปูม้าเยอะ อืม โอ้ยเลิศเลิศเลิศ ขอกินส้มตำเลยอะข้ามยังไง อืม อืม หิวแล้วค่ะเนาะคลิปนี้คือกินแล้วค่ะเด้อเบาๆเยอะ อืม อืม บักเขือคืนค่ะบักเขือคืน อืมอืม มันคือคืนคักกันนะ อืม วิ ได้เลย ขนมเส้นพ่อแม่พี่น้อง บักเขือคืน อืม หิวเนาะค่ะเนาะ ลองเอามีดมาสับอันนี้ก็นะคะ มันจะคือกระหล่ำนะคะเนาะ มันอยู่ต่างประเทศนะถ้าหนูจำไม่ผิดชื่ออะไรเนาะลืม ที่เมียฝรั่งเขาชอบกินน่ะเป็นหัวน่ะ แล้วรสชาติมันจะเหมือนกระหล่ำ ลืมชื่อตั้ง ค้นดูแล้วแหละแต่ลืมค่ะ อืม กลมกลมเกลือครับ อืม อุ้ยเลิศค่ะเลิศ อืม สตอ สตอค่ะสามหน่วย กินให้หายอยากเลยนะคะเนาะ ไม่ได้ปอกไว้ค่ะ ใส่ปากกัดนี่แหละค่ะ โอ้ยแสบๆกินของบ้านเฮาแล้วมีความสุขค่ะว่ามันถูก ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งพุ่นละข่อยนี่ นึกว่ารางวัลที่หนึ่งนะคะบะเขือเทศหน่อย อืม แล้วกระดอนกระเด็นนะคะเด้อ อืม ฟินเวอร์ฟินเวอร์จักสิกินอย่างกันหลายอย่าง ปูมาก็แค่ที่หลัง แซ่บแซ่บ กินให้หายอยากเลยค่ะ แซ่บเนาะค่ะเนาะ ผัก นี่คือความหิวของคนอืม เลิศเลิศเลิศแซ่บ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  อะไรก็ไม่แรกก็ไม่ยอมเนาะค่ะเนาะ มันแซ่บอีหลี หัวหอม ตำปูมาเนาะค่ะเนาะนี่ ดูดปูมาเนาะค่ะเนาะตัวใหญ่ใหญ่ วัฒนัด ตำปูมา ตำปูม้าสตอ อุ้ยแซ่บค่ะ หลายอย่างเนาะค่ะเนาะ อุ้ย มันเนื้อแข็งอยู่เด้อค่ะเด้อ เนื้อมันแข็ง อุ้ย เลิศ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 พ่อแม่พี่น้องแซ่บ สมอย่างนะคะ อืม กระหล่ำผักกาดดอกสด อืม กินว่ามันผีปอบแล้วค่ะเนาะ สุดในไหนแต่เท่าส้มตำปูม้าเอ๋ย กับสตอ เนี่ยแต่งเนี่ยแต่งนะคะเผ็ดอยู่เด้อค่ะ ตอนแรกว่าสิใส่พริกจักหาหกหน่วย มันเทลงแล้วค่ะสิบหน่วยกระโดด โอ้ย เผ็ดกับเผ็ด อืม ทำไมพี่น้อง ปูมา เฮ้ยปูมาดูดหวานหวานค่ะมันโตใหญ่เนาะเนี่ย เนื้อขาวจั๊วเอาไปไก่กล่องมาด้วยค่ะมันสิหยุดที่เงื่อน อืม เฮ้ย โอ้ยกินเพราะหอมปากหอมคอเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้นะคะจะได้ลุยต่อสวัสดีค่ะ